ดำดำสองสองแน่ๆครับสองแน่ๆจ้ะกราบสวัสดีครับผมพอครับผมก็ครับบอมครับช่องอีสานสารตัวคนมาครับผม เมื่อก็จะมาเปิด แพ็คครับแมทสี่แมทสี่ เป็นไอดีของ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ฝากมาเปิด เป็นไอดีของคุณมิ่นครับคุณมิ่น ก็ขอเบิ่งทีมได้หน่อยครับ นี่กับบุหัวเป็น <laughs> ทีมหลักหรือบ่แมนกับกับบุฮูนะ <coughs> กะ ฝากว่าเปิดแพ็คแมสซี่ครับ แพ็คแมสซี่ งบมีก็ เจ็ดพันเจ็ดพันเก้า ก็อยากได้แต่ ผมมันว่าอยากได้ถึงสามตัวแล้ววะแต่คุณมินว่าเอา ถ้าได้แมสซี่ก็คือพ่อ ถ้าออกไว้กับพ่อครับเดี๋ยวเบิ่งอีกทีนึงว่า <laughs> มันเหลือหน่อยเหลือหลาย เดี๋ยวเบิ่ง จะเรียกเลยครับผม เดี๋ยวขอเปิดบล็อกบาร์อนุญาตขอเปิดบล็อกบาร์ก่อนนะครับบล็อกบาร์ เดี๋ยวจะเข้าครับ ผมเป็นท่องจากห้องกับสีได้เลยเว้ย <laughs> เปิดบ่ได้คิดแน่อยู่เด้ครับ เสียใส่สูตรจักหน่อยกันสูตรสูตร สูตรความสบายใจผมนี่แหละ มันสูตรผู้ใดดอก เปิดของฟรีก่อน ไป เกลือ เดี๋ยวสลับไปเปิด แมทสี่ต่อเลยครับผม ปลูกแรกขอขอบดำๆเลยนะวะครับ ขอบดำๆแค่สอง ขอบดำๆแค่สอง เที่ยวเรียกแตกแยกย้ายได้เลย แตกแยกย้ายเลย ขอให้เก้าร้อยแรก สิได้อยู่ประมาณเก้าร้อยประมาณหาหาหรือหกเถื่อบ่ หกหรือเจ็ดเถื่อผมก็บ่ได้คำนวณเบิ่ง ผู้ใดขายหยังเนาะ ขอแมสซี่แมสซี่ เอาแมสซี่แตกเลยนี่ก็สิ <coughs> เดี๋ยวจังสิทักถามอีกทีหนึ่งครับว่าสิไปต่อบ่ ครับโป่งแรกได้ได้ล่ะ <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าสิแตกบ่แตก ขอคนเลยเก้าร้อยแรก หนึ่ง สอง ไป เก้าร้อยแรก โอ้ยขาวจูนพูน แล่สูงแล่เซอร์ บ่มี เงียบกิ๊บ โอ้ไฮไลท์กับบ่มาเลยตัวนี้ ไฮไลท์กับบ่มา เดี๋ยวขอเที่ยวที่สองครับจึงกดสูตรใหม่ เอารอยที่สอง ไป บึ้ม บึ้ม โอ้ยหูเขียวเขียว ให้ไหลบ่ เปลี่ยนสีบ่ โอ้ก็จะบ่แม่นอะเสียเงินมาได้ไกลเลย โอ้ไปละสอง ไปละสอง เขาลีลาเนี่ยจักหน่อยนะครับ ลีลาเนี่ยจักหน่อย ว่าเสียวจักสามหมู่นี่แหละว่ามันมาจักตัวอยู่ โอ้ย อุกอังเถอะนะ หวังสามหมู่นี่นี่ หวังสามหวังสาม โอ้ให้ไหลไปละสอง คือว่าไปตรงแมทสี่วะ เอาขอบดำๆเลยรอบนี้ เก้าร้อยที่สาม ไป มา มาได้แล้ว ดำดำ สองสองแน่ๆครับสองแน่ๆ โอ้ยเมสซี่กับเนม่าพ่อเพิ่นไอ้เจ้าของไอดีอยากได้เนม่าว่าซั่น เมสซี่เมสซี่ เมสซี่ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งรุ่นอีกตัวหนึ่งครับ ลุ้นอีกตัวลุ้นอีกตัวสวยๆโอ้ยเกินคาดครับเกินคาดสองแล้วเพื่อเบอร์สามขอสามเลยครับดำๆเลยสิสามตัวจบหลดนะครับจบงานเลยเม็ดสีมาแล้วบุรีนี่มากเอาตามคาดครับเม็ดสีเนี่ยมากครับมีตัวที่สามมั้เนาะรุ่นตัวสามโอ้เก้าร้อยสามเทือครับถือว่าคุ้มมานะสองครับแต่เดี๋ยวผมจะถามไอ้คุณมินว่าสิพ่อหรือสิไปต่อนะครับเดี๋ยวผมกับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับขออนุญาตถามเจ้าของไอดีครับ <laughs> ว่าสิพ่อหรือสิไปต่อโอเคผมกะโอเคผมกะถามไปแล้วคุณมินมาพ่อครับพ่อโคตรคุ้มเลยโอ้ยดีดิโคตรคุ้มเลยคุณมินมาพ่อครับกะเก่าสามร้อยก็เก้าร้อยสามเทือครับสามสิบตัวไปสามสิบสวยจัดสวยจัดจัดเดี๋ยวจับลงทีมจะหน่อยครับก็ให้คุณมินไปอัพยังเองนะครับผมบ่ได้อัพบ่ยังให้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวเอาลงทีมลองมึงผมกับบุหัวคุณไม้คุณมินใส่ทีมในทีมหลักนะครับกับบุหัวว่าทีมไหนกันน่าอาจจะทีมนี้หรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจนะกับบุหัวเด่นทีมในเป็นทีมหลักก็ลองเหมือนกันสวยสวยแจ่มมาดำดำอ๋อเทียนนี่มาโอ้กองหนาพอดีกองหนามีเป้ดีว่ะเสียละกองหนามีเป้ดีว่ะสวยๆเลยผมก็ก็เห็นอันนี้นี่มาเทียนนี่มาอันนี้นี่นะบักเก่าป่ะโอ้กองหนามีเป้สวยๆครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมครับก็ถือว่าดวงยังมีครับดวงยังดีอยู่ก็ภูมิใจนะครับ <laughs> บ่ได้เฮ็ดของเขาเจ้าเกลือครับกับบ่ได้เฮ็ดไอดีเขาเจ้าเกลืออิหยังเนาะก็มาฝากเปิดผมก็คิดแน่นะครับแบบมันสิคิดหลายกว่าไอดีเจ้าของแน่เพราะว่าไอดีผู้อื่นเนาะมันก็เฮามาเปิดมันบ่ได้ก็สิเกลือเขาเจ้าก็สิว่าเฮานะ <laughs> ก็ถือว่าโอ้โคตรคุ้มครับเก้าร้อยสามเทื่อมาสองมาสองแมตช์สี่นี่มาตัวท็อปพร้อมนะก็คุณมินก็จะได้เป็นเน่มากับแมตช์สี่อยู่แล้วก็ถือว่าสมหวังครับผมก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผมสวยสวยสวยจัดจัดเรือท่องไปใส่เรือท่องไปอีกกินนมครับเรือท่องไปกินนมกับหาพัดสองครับหาพัดสองเหลือเฟือครับเหลือเฟือสิไปซื้อพวกพวกแพ็คยังอ่ะได้สบายครับแพ็คโคดยังได้อีกหลายครับคุณก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับเฮ้อภูมิใจภูมิใจบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดไอดีเขาเจ้าบ่บ่ได้เฮ็ดไอดีเขาเจ้าเอิ้นเกลือ